สวัสดีค่ะสำหรับใครที่ไม่ไหวแล้วนะคะไม่ไหวจะเคลียร์แล้วไม่ไหวที่จะลงทะเบียนเองแล้วนะคะก็ หวังคิดว่าคงจะต้องพึ่งนายหน้าแล้วนะคะงานนี้ก็คงจะ ต้องพึ่งนายหน้าที่แบบว่าโอเคหน่อยเนาะที่เชื่อถือได้นะคะป้าลูกไก่ก็เลยไปหาข้อมูลมาเนาะก็เป็น รายชื่อบริษัทนำเข้านะคะเดี๋ยวจะติดลิงก์ไว้ข้างล่างนะมีทั้งหมด250บริษัทนะคะแต่ว่า น้องๆก็ลองน้องๆหรือว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยก็ลองเลือกดูนะคะว่าจะใช้บริษัทไหนนะคะเขาบอกว่าอันนี้มาจากภายใต้กระทรวงแรงงานเพราะฉะนั้นก็คือ มั่นใจได้ว่าโอเคนะคะ ไม่หลอกแน่นอนนะคะ หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะก็ลองไปดูเอานะคะก็มีในกรุงเทพเนี่ยมีเยอะที่สุดเลยนะคะแล้วก็ต่างจังหวัดก็มีนะคะอย่างเช่นเชียงใหม่ก็มีเนาะสระแก้วก็มีนะคะแล้วก็สมุทรสาครที่แบบน้องๆอยู่กันเยอะเนี่ยก็มีนะคะก็ หลายที่มากเลยนะตั้ง250ที่นะคะก็ อาจจะถ่ายรูปไปก็ได้นะป้าลูกไก่จะแปะไว้ข้างๆนะคะก็ครอปไปก็ได้นะคะไม่ต้องเอาหน้าป้าไปด้วยนะคะ ก็ขอให้ โชคดีนะคะแต่ว่าเมื่อใช้บริการนายหน้าแน่ๆน้องก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ มันก็แทบจะ2เท่าแหละนะคะอย่างเช่นต่อวีซ่าก็มีน้องๆเล่าให้ฟังเนาะว่าจ่ายนายหน้าก็คือต่อวีซ่าจริงๆแล้วมัน 1,900 เนาะก็ถ้าใช้บริการนายหน้าก็จะกลายเป็น 4,000 อย่างนี้นะคะส่วนถ้าเกิดว่าเป็นผ่อนผันปี 64 เนาะซึ่งเสียค่าใช้จ่ายตามถูกระเบียบแล้วเนี่ยก็คือเกือบหมื่นเนาะ 9,000 กว่าบาทนะคะบวกค่านายหน้าเนาะอันนี้จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะเขาก็บอกว่าน่าจะเป็น 12,000 ถึง 15,000 โอ้โหแบบสุดยอดเลยนะคะก็เยอะมากๆก็ ทั้งนายจ้างแล้วก็ แรงงานก็ลองพิจารณาเอานะคะว่าทางไหนไหวไม่ไหวนะคะ แล้วก็ ใครที่ทำเองได้นะคะนายจ้างที่ทำเองได้ก็ลงทะเบียนนะมีคนที่ติดตามป้าลูกไก่นะคะก็บอกว่า ลงทะเบียนปุ๊บแล้วก็คือได้รับการอนุมัติเลยเนาะคือแบบเหมือนคงใส่ชื่ออะไรรหัสไปเรียบร้อยเขาก็คงจะช่วยเหลือนะคือถ้าสมัยเป็นปีที่แล้วเนี่ยมันต้องรออนุมัตินะ 2-3 วันนะคะแต่ตอนนี้ลงแล้วก็คือได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนายจ้างคนไหนที่สามารถลงทะเบียนเองได้เนี่ยก็ลงเถอะนะคะก็ จะได้แบบง่ายเนาะก็ไม่ต้องเสียสตางค์เยอะนะคะก็อาจจะต้องเตรียมเอกสารอะไร มากมายนิดหน่อยนะก็เป็นกำลังใจให้นะคะก็ขอให้ ทำให้ได้นะคะ เพื่อที่ว่าทั้งตัวนายจ้างเองไม่ผิดกฎหมาย แรงงานเองก็ไม่ผิดกฎหมายนะคะ แม้ว่าเราจะต้องเสียเงินไปเยอะเนาะแล้วก็ในสถานการณ์อย่างนี้จริงๆแล้วอะไรก็น่าจะผ่อนผันได้ก็น่าจะผ่อนผันเนาะอย่างเช่นแรงงานที่แบบลงทะเบียนครบอยู่แล้วปีที่แล้วเนี่ยปีนี้มันควรจะผ่อนผันนะก็ยังจะแบบ เก็บโอ้ยเก็บมากมายนะคะ แล้วก็ทำให้น้องๆก็ต้องเสียสตุ้งสตางค์กันนะมันก็มีธุรกิจภายใต้ระบบของแรงงานต่างชาตินี้อีกแบบเยอะแยะมากมายมัน ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีเนาะไอการที่แบบเวลาพูดว่ามันมีธุรกิจอย่างอื่นๆเพิ่มเติมนะคะแต่ก็ว่า ก็ถือว่าเป็นช่องทางนะเป็นข้อมูลให้แบบน้องๆได้ดูกันนะคะ ก็ไปสืบถามกันเองว่าราคาเท่าไหร่ต้องทำยังไงบ้างนะคะ แต่นี่ก็คือเป็นของภายใต้กระทรวงแรงงานนะคะ วันนี้ก็มาสั้นๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะอ๋ออย่าลืมกดไลค์ให้ป้าลูกไก่ด้วยนะคะ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ